ไม่ว่ายุคสมัยไหน ความฝันอันสูงสุดของผู้หญิงเราคงหนีไม่พ้น การมีรูปร่างสัดส่วนที่สวยเชียะไว้กระแทกตาชายที่หมายปองให้อยู่หมัด
ณโรงเตี๊ยมแดกจังมึง
Stop หดกีบกลับเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ตะกะตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะไอ้นี่
เผือกนี่มันยุคโชซอนกูก็ตะกะโชว์ไปงั้นแหละ
โชว์ตอนมันเกี่ยวอะไร
ก็มันเป็นเมืองที่เกี่ยวกับทำอาหารอร่อยอะไรอย่างนี้ไง มึงน่าอีนี่เป็นไรอ่ะ
ไหน
น่ะอีช้าง
โอ๊ยหยุดเดี๋ยวนี้เลย
มาเก่ง อ่ะ
No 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 หยุดเถียงกัน ดูนู่น
แซ่บจนกูตาเหล่เลย
หยุดนะจะฉุดข้าไปทำไม
ดูทีวีห้องพี่ พี่ติดตั้งกล่องดิจิตอลแล้ว
นี่
ไอ้น็อกแบบดิจิตอล
แหม รู้เลยนะคะว่ามีคุณธรรมใช่ไหมอ่ะ อีนี่เรื่องนี้นี่เร็วเลยนะ
ท่านจอมยุทธชื่ออะไรคะ
ข้ามีนามว่าคิมยองคี เป็นจอมยุทธมาจากแถวราชเทวี
แล้วท่านพอมีเวลาจะเดทกับดิฉันสักนิดนึงไหมคะ
ไปเดทกับเจ้านี่ เหมือนไปเดทกับตุ่มกิมจิ แต่เห็นกับความพยายามอ่อยของเจ้านี่ข้าจะไปสักครั้งนะ แต่เจ้าต้องใส่เข็มขัดนี่ให้ได้ซะก่อน
อีดอกเส้นนี้ยังไม่รอบคอกูเลย แต่ดีดิฉันชอบความท้าทายดิฉันจะรับคำท้า แล้วเราเจอกัน
อีบ้า แล้วมึงไปรับคำท้าเขาทำไม
กูไม่รู้ ดิฉันจะต้องออกกำลังกาย
ยังไง
พาฉันไปเต้นซอมบี้หน่อย
สมบ้า
ฮะ
ไหนมึงบอกว่ามึงจะลดไง
ใช่ กูได้ยินเต็มสองหูเลย
ก็ไม่เคยได้ยินเหรอออกกำลังกายมาจะกินเท่าไหร่ก็ได้
แต่มึงจะกินเหมือนหมูเหมือนหมาแบบนี้ไม่ได้
ไม่รู้ละ ลุย ข้ามาแล้วข้ามาตามสัญญาแล้ว
คาดเข็มขัดให้ดูหน่อยสิ
ว่ายอีกทีละ
เอ้ยปลิ้นจนปลี โอ้ ก็บอกแล้วว่าอย่าหายใจไง
ให้สิคนอย่างกูมันจะไปผอมเหมือนคนอื่นได้ยังไงเล่า อาหารอยู่ไหนเอาขาหมูมา เถ้าแก่น้อย
คุณต๊อบสวัสดีค่ะ
เดินทางข้ามเวลามาเลยเหรอคะ
จ้าเอ๋เถ้าแก่เองไอ้การลดความอ้วนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากก็จริงแต่ที่มันยากจริงๆนั่นน่ะคือใจเราตั้งหากอดใจไม่ได้ก็ต้องกินแต่ของที่มีประโยชน์ควบคู่กับการออกกำลังกายเป็นประจำนี่ big sheet อบสาหร่ายอบแผ่นใหญ่สไตล์เถ้าแก่น้อย1ซองแค่60แคลอรี่มีทั้งหมด3รสด้วยกัน รสดั้งเดิมลาบไก่และต้มยำกุ้ง
ดีอ่ะ
อบอร่อยดีดี low cal ไม่อ้วน
ซองเล็กมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะ ตามมา
ดีแหละ ต่อไปเนี้ยฉันจะต้องผอมฉันจะต้องสวย ฉันจะต้องออกกำลังกาย แล้วฉันก็จะไม่แคร์ใคร I believe I can slim.
แล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าตัวเราเองเท่านั้น ที่เป็นคนกำหนดชะตาชีวิต แค่เชื่อว่าทำได้ทุกอย่างที่เราฝันก็เป็นไปได้ ดูแลตัวเองให้มากๆพร้อมกับดูแลคนที่เรารัก และรักเรา แค่นี้ชีวิตก็มีอรรถรสแล้วค่ะ I believe I can slim.